มาจากจังหวัดระนองนะครับ
เพชรบูรณ์ค่ะ
มาจากจังหวัดจันทบุรี
มาจากกรุงเทพค่ะ
จากเพชรบูรณ์ค่ะ
จากเมืองกาญค่ะ
อยู่กรุงเทพ
มาจากเพชรบูรณ์ค่ะ
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่ครับไม่มีเชื้อมาประมาณสามปีแล้วครับ
เป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สี่แพร่กระจายค่ะตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลาดพร้าวค่ะ
ป่วยมะเร็งลำไส้ระยะที่สี่ครับตอนนี้ติดตามอาการอยู่ปกติดีครับ
เป็นมะเร็งรังไข่ ระยะที่สี่ค่ะหมอไม่รับรักษาแล้วค่ะ
เป็นเนื้องอกในมดลูกค่ะ เดี๋ยวนี้หายแล้วค่ะ
เป็นมะเร็งรอบที่สองอย่างน้อยก็ระยะสามถึงสี่ค่ะปัจจุบันนี้ก็หายปกติแล้วค่ะ
เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สองลามไปต่อมน้ำเหลือง กำลังให้การรักษาอยู่ ปัจจุบันก็มีความสุขดีค่ะ
มีก้อนเนื้ออยู่แต่คุณหมอยังไม่ได้บอกว่าถึงขั้นจะเป็นแค่ตรวจตามอาการอยู่ค่ะ
ฉันเป็น มะเร็งเต้านมตัดทิ้งแล้วค่ะข้างซ้ายตอนนี้ลามไปที่กระดูก
วันนี้ดีใจแล้วก็มีความสุขค่ะเห็นสีหน้าของทุกคนนี้สดใสทุกๆคนเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองเหมือนที่พี่แหม่มสอนตลอดไปนะคะอย่าประมาทนะคะมียาดีแล้วสุขภาพก็ต้องดีด้วยนะคะส่วนเอ่อเราจะมีข่าวดีวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะจะมีการแถลงข่าวค่ะผลวิจัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครบแล้วทั้งสี่มะเร็งแล้วนะคะก็จะแถลงข่าวกันเดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ
วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการรับมือเมื่อรู้ว่าเป็นมะเร็งเราต้องเตรียมตัวหรือรับมืออะไรยังไงบ้างนะคะเนื้องอกกับมะเร็งนั้นต่างกันยังไงซึ่งถ้าเป็นเนื้องอกเนี่ยค่ะการรักษาก็คือแค่การผ่าตัด ก็ก็หายแต่ถ้าเป็นมะเร็งหรือเนื้อร้ายมันคือเนื้องอกที่โตไม่หยุดแล้วก็สร้างเซลล์ไปเรื่อยๆจนทำลายสร้างความเสียหายให้อวัยวะข้างเคียงอาจจะไปกดเบียดเส้นเลือดแล้วก็มีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือไปตามเส้นเลือดไปตามอวัยวะต่างๆเกิดที่จุดหนึ่งไปโผล่ที่จุดหนึ่งอันเนี้ยเราเรียกว่าเนื้อร้ายหรือมะเร็งปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งของเราเนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆแล้วมันอยู่รอบตัวเราเลยนะคะปัจจัยภายในคือปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้มันเกิดขึ้นตามสภาวะอยู่แล้วเช่น เมื่อเราอายุเยอะขึ้นพออายุ มากๆเข้าอะค่ะร่างกายเราก็จะมีการแบ่งเซลล์มาเนิ่นนานจนวันหนึ่งตัวโมเลกุลหรือพันธุกรรมมันมีการผิดเพี้ยนทำงานผิดเพี้ยนไปก็จะมีโอกาสเกิดมะเร็งได้ง่ายแล้วก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมะเร็งอ่ะมันเกิดขึ้นในคนสูงอายุถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะอายุน้อยๆเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งค่อนข้างน้อยนะคะถัดมาก็คือพันธุกรรมนะคะถ้าเกิดว่าใครในครอบครัวที่มีประวัติ เป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่อย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำให้คนในครอบครัวที่เป็นญาติสายตรงนะคะเช่นพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยถ้าเป็นก็แนะนำมาตรวจนะคะว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งนั้นไหมแล้วก็แนะนำให้มีการตรวจคัดกรองมะเร็งเหล่านั้นเป็นประจำตามอายุแล้วก็ความเสี่ยงคนไข้มะเร็งทุกคนมันไม่จำเป็นที่พอเรารู้แล้วเราจะต้องซึมเศร้าเครียดไปกับมันหมอแนะนำให้มีกำลังใจสู้สิ่งที่คนไข้มะเร็งต้องการคือมากๆเลยหนึ่งคือสติสองคือกำลังใจแล้วก็พอเป็นแล้วก็แนะนำให้ศึกษาผลข้างเคียงเตรียมตัวให้พร้อมถามคุณหมอเลยว่าเอเราเป็นอะไรแล้วก็ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นเราก็จะได้เราก็จะได้รู้ว่าเราต้องดูแลยังไงต่อการรักษาจะเป็นยังไงแล้วเราจะต้องเจออะไรในภายภาคหน้านะคะ
เป็น มะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ทวารหนักนะคะ ก็ ตั้งแต่ปีหกหก ด้วยความที่แบบสามีเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วเราเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเหมือนใช่ใช่แล้วมันเหมือนกับ
อ่า รับภาระคนเดียว อืม
เอ๊ะมันจะไปทางไหนดีเราก็มีอยู่สามคนพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีเราแล้วเนี่ยลูกจะอยู่ยังไงลูกก็กำลังเรียนด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าเป็นมะเร็งแล้วต้องตาย
อืม อ่า
แต่จริงๆมันมันไม่ใช่ ก็มาได้กำลังใจจากพี่ที่นี่ด้วยแล้วก็ยาพี่แหม่มหลังจากรักษาแล้วอ่ะก็ยังมีอาการปวดต้องต้องทานทรามาดอลไอตัวเม็ดเขียวเหลืองอะค่ะ
อืม อืม
วันละเม็ดเหมือนก็จะติดยาด้วยพอมาทานยาพี่แหม่มคือไม่ปวดเลย ก็เลิกยาทรามาดอล
อืม
ไปเลยอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือไปจากจากห้าเซนแล้วก็รักษามาก็คือเหลือแค่หนึ่งเซนแล้วก็ไม่พบเชื้อพอตอนหลังก็ไปย้อมเชื้ออีกทีก็ก็ตอนนี้ก็แบบหมอบอกว่าเป็นแค่เนื้องอกแล้วได้เหมือนกับมีชีวิตใหม่เพราะว่าอยากจะให้กำลังใจคนที่ต่อสู้อยู่ก็แบบสู้นะคะแล้ว
อืม อืม
ก็อยากให้แม่หายไวๆแบบให้แบบใช้ได้ใช้ชีวิตได้ปกติแบบ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมียาดียังไงก็ช่างนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพ แล้วก็อาหารเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะฉะนั้นให้ยาดีแค่ไหนไม่ว่าจะศาสตร์แผนปัจจุบันหรือศาสตร์แผนไทย แต่ถ้าคุณดูแลสุขภาพไม่ดีโดยเฉพาะอาหารห้าอเนี่ยอาหารสำคัญสุดเลย ก็ไม่มีประโยชน์
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความอบอุ่น แล้วก็ได้จากได้ความอบอุ่นจากทีมงานที่ต้อนรับจากคุณแหม่มที่ให้ความรู้และมีหมอมาจากโรงพยาบาลลาดพร้าวมาให้คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง ถ้าได้สังเกตแล้วเพื่อนๆที่มาด้วยกันทานสมุนไพรพี่แหม่มมาด้วยกันต่างคนก็มีสุขภาพที่ดี ไม่ถึงปีบางคนก็หายปกติ ตัวเองก็หายด้วย เป็นมะเร็งตั้งแต่ปีหกสองพอปีหกสามไม่มีเชื้อแล้วตรวจเท่าทุกวันนี้ก็ไม่มีเชื้อ หมอบอกไม่มีเชื้อตรวจทุกปีนะตรวจสุขภาพทุกปี
ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมด้านซ้ายผ่าตัดทิ้งแล้ว ระยะลามไปที่กระดูกค่ะ หมอบอกว่า ป้าป้าเป็นมะเร็งนะ หัวใจหล่นไปที่กระตุ่มเลยค่ะ วูบไปค่ะขณะหนึ่ง ก็เลยบอกว่าทำไมต้องเป็นเราด้วย ทั้งที่ร่างกายเราก็แข็งแรง ทำงานทุกวันรักษาตามหมอนัดสามเดือนหนึ่งครั้ง ก็มียาให้ทานยามุ่งเป้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ทานยาสมุนไพรของพี่แหม่มควบคู่กับยา ที่หมอให้มาด้วยค่ะ รู้สึกว่าทานข้าวได้ นอนหลับแล้วก็มีกำลัง แล้วตื่นมาสดชื่นขึ้น ดีใจมากค่ะที่มานี้ได้ รู้จักกับพี่แหม่มเป็นคนที่ช่วยเหลือ คนเป็นมะเร็งมากเลยค่ะ ดีใจมากจนพูดน้ำตาไหลแล้ววันนี้ปลื้มมากเลยค่ะ